คอยจับจ้องเราคอยจับจ้องเรา
เฮ้ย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  สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากธี่หยดภาคสองนะครับ วันนี้เราจะมาดู trailer ตัวล่าสุดครับ ตัวเต็มกันนะครับผมมาดูกันว่าพวกเราจะมี reaction กันยังไงบ้างนะครับผม ไปกันเลยครับ
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
พอน้องไปแล้ว
เอามาคืนแล้วผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติยาย
เฮ้ยเร็วอ่ะ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านเขาคิดมึงเป็นบ้าเลย
เรื่องมันผ่านไปสามปี
เออจากภาคแรก
กูก็บอกเองว่าให้ผีมึงลายังไงก็ต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง
อุ้ย
คือเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องเรา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนมีคน
พี่ยักษ์สัญญา
คอยจับจ้องเรา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนมีคน
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิพี่สัญญา
เฮ้ย
อย่าไปสนใจมัน
ถ่ายโคตรนานถ่าย
ถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงปล่อยให้น้องถูกผีหานั่นแดก
พี่ท็อปพี่ท็อป โอ้โห ผมอยากเตะพี่เขาเลยเอาจริง
มึงว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
เฮ้ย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 
ของหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องทั้งที
โรงแรมโคตรหลอนเลย
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดี
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไม่ลงไปข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อจำได้แล้ว
ว้าว เฮ้ยไม่จบว่ะ
แย้มทรมานเหลือเกินเธอช่วยแย้มด้วยนะ เธอจะช่วยแย้มยังไง แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
อุ้ย
ถ่ายยังไงถ่ายยังไง
ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่คิดว่า มันจะขนาดนี้
เรียกได้ว่าเอาฟุตมายำหลอกคนดูได้เจ๋งมากๆ ตัดฟุตมาแบบนี้ trailer แบบนี้ในเรื่องอาจจะไม่ได้มีแค่นี้อาจจะไม่ได้เข้าใจอย่างนี้ก็ได้
อุ้ย
มีหลายปมมากที่ตัดหลอกไว้
ค่ะ
ครับเป็นไงไปจมจมเลือดจมเลือดเป็นไง
ไม่อันนี้ดีอันนี้ดีมากคือพอตัด teaser ออกมาก็คือ ว้าวเหมือนกันรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำลงไปทุกคน
ใช่
ทุกคนดูเท่มาก
แล้วผมว่าวันที่ปล่อยตัวนี้ออกไปบนบนโลกออนไลน์อะไรก็ตามคนน่าจะแบบชอบมากๆแน่ๆผมรู้สึกว่าเขาต้องตื่นเต้นกับสิ่งนี้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าขนาดเราดูเรายังแบบตื่นเต้นเลยเนาะแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นแบบขึ้นขึ้นขึ้นมันขึ้นได้อีกอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันดูแบบว่าลงตัวมากๆเลยอะค่ะเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบหลอกคนดูด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะใช่ตื่นเต้นมาก
ก็ฝากธี่หยดสองด้วยนะคะก็มีทั้งความมันแล้วก็ความเป็นครอบครัวอีกอยู่ด้วยนะโอเค ฝากธี่หยดสองด้วยนะคะมีทั้งความมันแล้วก็ครบรสแน่นอนนะคะวันที่สิบตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ เย้